ต่อ wifi ได้แต่เล่นเน็ตไม่ได้ มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่ใช้เน็ต wifi ต่อเน็ตได้ตามปกติ แต่ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ อย่างเช่น ตามนี้ อันนี้จะเป็นในลักษณะของการเข้า YouTube แล้วขึ้นแบบนี้ แถมยังเข้า Facebook ก็ไม่ได้ ขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นโหลด Story ไม่ได้ ถ้าเราเลื่อนไปต่างๆปุ๊บ โปรไฟล์ก็จะเป็นรูปโบโบ โปรไฟล์ของเพื่อนเราที่เราติดตามอยู่ ก็จะเป็นรูปเทาๆโบโบอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยครับ เราจะไม่สามารถเข้าใช้งานเน็ตต่างๆ บนแอปต่างๆ ได้เลย เดี๋ยวเอาให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ในกรณีที่เราเข้าที่ Play Store นะครับ ก็ขึ้นว่าข้อผิดพลาดแบบนี้ วันนี้ครูหนึ่งมี สาม วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ เมื่อพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูหนึ่งจะให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ครูหนึ่งก็ต่อสัญญาณ wifi อย่างเงี้ยครับ สัญญาณ wifi Connect ต่อถูกต้องทุกอย่างเลยครับ ใส่ username password ครบหมด แล้วที่สำคัญคนในบ้านเราใช้ได้ตามปกติเลยครับ มีปัญหาอยู่แค่มือถือของเราเครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดู สาม วิธีสำหรับการแก้ปัญหาการเหล่านี้กันเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนแรก ให้เราไปที่เราเตอร์ wifi ของเราก่อนนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็ไปดูปลั๊กครับ หาปลั๊กนะครับ ปลั๊กของเราเตอร์นะครับ ถอดปลั๊กออกเลยครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลยครับ ส่วนใหญ่ครูหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะครับ ถอดคาไว้เลยอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาครบแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็มาเสียบ เสียบเข้าไปครับ แล้วเราก็รอครับ รอดูสถานะที่ไฟแจ้งเตือนเขานะครับ จะต้องไม่มีตัวสีแดงกระพริบว่า lost mode นะครับ ถ้ามีขึ้นคำว่า lost mode แบบนี้ครับ แสดงว่าสายสัญญาณเรามีปัญหา ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่ได้ไปขยับไม่ได้ไปยุ่งเราเตอร์เลยนะครับ ก็แสดงว่าจะมีปัญหาจากคู่สายภายนอกของบ้านเรา ดังนั้นถ้าขึ้น lost mode กระพริบสีแดงตรงนี้นะครับ แนะนำให้โทรแจ้งไปที่ call center ของเน็ตที่เราใช้อยู่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ขึ้น lost mode เห็นไหมครับ แต่ยังนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจฟันธงว่า lost mode อย่างนี้ก็คือมีปัญหาที่สายนะครับ รอแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เพราะมันยังไม่เข้าระบบ เนี่ยอย่างครูหนึ่งรอสักพักหนึ่งเห็นนะครับ รอแล้ว มันเข้าระบบแล้วนะครับ ถ้าบ้านของเรานะครับ มีการเชื่อมต่อผ่านสายแลน ไฟสีเขียวก็จะกระพริบที่แลนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าใช้งานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าของใคร lost mode สีแดงๆกระพริบขึ้นมานะครับ ให้โทรแจ้งกับ call center ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเช็คในระบบให้เราครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับ แสดงว่า wifi ในบ้านเราใช้งานได้ปกติ แต่เราต้องมาเช็คที่ตัวเครื่องเรากันครับ ถ้ายังไม่ได้ให้มาทำในขั้นตอนต่อไปครับ ให้ไปที่การตั้งค่า แล้วให้เราไปที่ wifi ครับ ไปที่ wifi ให้เราไปดูครับ เครือข่าย wifi ที่เราใช้อยู่แล้วมันมีปัญหานะครับ อย่างในที่นี้นะครับ ครูหนึ่งใช้ wifi ตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยที่มันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วแบบนี้ครับ ให้เรากดไปที่ wifi ของเขา แล้วกดลบเครือข่ายนี้ตรงนี้ครับ ถ้ามือถือบางยี่ห้อก็จะเป็นในลักษณะของการเลิกใช้เครือข่ายนะครับ คำสั่งจะใกล้เคียงกันนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งใช้มือถือ Oppo ก็กดลบเครือข่ายนี้ กดลบ กดลบออกนะครับ พอลบออกเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้มันจะเชื่อมต่ออีกตัวหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วที่บ้านเราครับ จะมี wifi อยู่ สอง เครือข่ายก็คือ สองจุดสี่ จี กับ ห้า จี นะครับ ในเราเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ เราก็เปลี่ยนมาใช้ ห้า จี ครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้มัน connect ให้คุณหนึ่งแล้วนะครับ connect ให้คุณหนึ่งแล้วล่ะครับ ลองออกไปก่อนครับ แล้วเรากดเข้าไปใหม่ดูครับ คุณหนึ่งจะทดสอบที่ YouTube นะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่เสมอไปบางทีมันอาจจะเป็นประวัติเก่านะครับ แนะนำให้กดขีดๆนะครับ แล้วปัดทิ้งออกไปก่อนนะครับ ปัดให้หมดเลยครับ มีอะไรก็ปัดหมดเลย แล้วกดเข้าไปใหม่ครับ ไปที่ YouTube รอดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับ อ่า ยังไม่เข้านะครับ เป็นอาการเดิมนะครับ อ่า กดออกไปครับ ปัดทิ้งไปเลยนะครับ ปัดทิ้งไปเลย กลับไปที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่ wifi เมื่อสักครู่เราลบเครือข่าย สองจุดสี่ จี ไปใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเด้งไปที่ ห้า จี อยู่นะครับ ดังนั้นเรากดเข้าไปใหม่ครับที่ ห้า จี แล้วลบเครือข่าย ห้า จี ออกครับ กดลบออก การลบออกในที่นี้หมายถึงการลบ password ที่เราเคยล็อกอินเข้าสู่ระบบ wifi ที่บ้านเราเอาไว้นะครับ ลบออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราไม่สามารถเข้าใช้เครือข่ายใดๆได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า wifi ที่บ้านเรามี สองจุดสี่ กับ ห้า จี ตัวนี้เราใส่ password ไว้นะครับ ดังนั้นให้เรามาเริ่มใหม่ครับ ในที่นี้คุณหนึ่งจะเริ่มจาก สองจุดสี่ ก่อนนะครับ กดเข้าไปที่ สองจุดสี่ แล้วใส่ password wifi ที่บ้านเราใหม่ครับ ใส่ password wifi ที่บ้านเราเสร็จกดเข้าร่วม รอให้เขาเชื่อมต่อก่อนนะครับ แบบนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ กดออกมาครับ กลับไปที่แอปที่เราต้องการทดสอบครับ ในที่นี้คุณหนึ่งจะทดสอบจากแอป YouTube กดเข้าไปที่ YouTube อีกทีหนึ่งครับ แล้วรอดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ยังหมุนวนอยู่แบบนี้ แบบนี้ถือว่ายังใช้ไม่ได้อีก ถ้าอาการยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ กดออกไปเลยครับ ให้เราไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไป มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเมนูอาจจะแตกต่างกัน แต่ครูหนึ่งแนะนำให้พยายามเทียบเคียงกันนะครับ เพราะว่าพอดีตอนนี้ครูหนึ่งมีแค่ Oppo อยู่ในมือนะครับ แล้วให้เราไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม เลื่อนขึ้นไปครับ ตัวนี้แหละครับที่ครูหนึ่งอยากให้พวกเราดูนะครับ หาเมนูตัวนี้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Vivo อะไรเงี้ยครับ หาเมนูตัวนี้ให้ได้ครับ สำรองข้อมูลรีเซ็ตตัวนี้ครับ กดเข้าไป แล้วให้เราไปเลือกตัวนี้ครับ ลบข้อมูลทั้งหมด รีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ในหน้านี้แนะนำให้อ่านให้ดีเลยนะครับ มันจะมีเมนูย่อยๆแบบนี้นะครับ ให้เราไปเลือกตัวนี้ครับ รีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้นตัวนี้ครับ ซึ่งมือถือบางยี่ห้อนะครับ เขาจะมีแยกไว้เลยว่า รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย ก็ให้เราไปเลือก รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ แต่ถ้าไม่มีคำว่า รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย ให้เราไปเลือกตัวนี้ครับ รีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้น ห้ามกดตัวอื่นนะครับ อย่างเช่น ลบข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราไปกดปุ๊บเนี่ย ข้อมูลเราถูกล้างออกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปเบอร์โทร แอปต่างๆที่อยู่ในเครื่องเราจะถูกลบออกหมดเลย ห้ามนะครับ อ่านให้ดีนะครับ ถ้าไม่มั่นใจห้ามทำ แนะนำเอาไปให้ช่างทำได้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลของเราหายหมด ให้เลือกตัวนี้ครับ รีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้น กด ก่อนที่เราจะกดนะครับ ครูหนึ่งต้องบอกไว้ก่อน วิธีนี้ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าเราเคยไปล็อกอินระบบ wifi ที่ไหนก็ตาม wifi ฟรีตามร้านกาแฟต่างๆนะครับ รหัสต่างๆเหล่านั้นจะถูกเคลียร์ออกหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราจะต้องไปตั้งค่ารหัส wifi ใหม่นะครับ อ่า เมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับ กดยืนยันได้เลยครับ รีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้น ยืนยันอีกทีนึงครับ รีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้น เขาบอกว่ากำลังกู้คืนข้อมูลนะครับ หมายถึงว่าข้อมูลอะไรต่างๆที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าถูกตั้งค่าอะไรผิดเพี้ยนไป ตัวเครื่องจะทำการรีเซ็ตหรือว่าการดึงข้อมูลเก่าที่เหมือนกับตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่ให้ เฉพาะการตั้งค่านะครับ ไม่รวมถึงรูปเบอร์โทรแอปที่เราโหลดไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดย้อนออกมาได้เลยครับ กดย้อนออกไป กดย้อนออกไป กดย้อนออกไปนะครับ ให้ดีก็ปัดแอปทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากดเข้าไปที่ YouTube อีกทีหนึ่งครับ กดเข้า YouTube จะเห็นว่าตอนนี้เข้าได้แล้วเห็นไหมครับ ไม่เป็นวนๆๆๆแล้วนะครับ กดออกไปครับ แล้วทีนี้ถ้าเราไปที่ Play Store เข้าได้เหมือนกันนะครับ ไปที่ Facebook กันบ้างครับ ไปที่ Facebook เข้าได้เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งบอกไว้นิดนึง มือถือบางเครื่องครับ ถ้าเราทำการรีเซ็ต ถ้าเราทำการรีเซ็ตออกไปแล้วนะครับ wifi เราอาจจะต้องไปล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือไปยืนยันใส่รหัส wifi นะครับ แต่ในมือถือ Oppo เครื่องนี้ของครูหนึ่ง เขามีข้อดีคือเขาแยกรหัส wifi ไว้ให้เราก็คือเขาจะไม่เคลียร์ค่า wifi นะครับ ดังนั้นครูหนึ่งก็เลยไม่ต้องไปล็อกอิน แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องของท่านผู้ชมพอออกมาจากการตั้งค่าอย่างที่ครูหนึ่งแนะนำไปเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากที่เรารีเซ็ตเสร็จ กดเข้าใช้งานไม่ได้แล้วให้มาดูตรงนี้ก่อนครับว่า wifi ขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่ wifi ครับ แล้วให้ไปลงชื่อเข้าใช้ wifi ซะก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็กรอกชื่อ wifi เข้าไปนะครับ ใส่ชื่อ wifi ให้เสร็จนะครับ ใส่รหัสผ่าน wifi เสร็จกดเข้าร่วมครับ แบบนี้ครับ เขาก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วทีนี้เราถึงจะกลับเข้ามาใช้งานได้นะครับ มาดูวิธีสุดท้ายกันบ้างครับ วิธีสุดท้ายนะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตามนี้ครับ ให้เราไปที่การตั้งค่า ให้เราไปหาการตั้งค่าวันเวลาของเครื่องนะครับ ในที่นี้คุณหนึ่งใช้ Oppo นะครับ ก็ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม ให้เราไปหาตัวนี้ให้ได้ วันและเวลาตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ ให้เรามาดูเวลาตรงนี้ครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ โทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มันจะถูกตั้งค่าเป็นอัตโนมัติไว้ให้ ดังนั้นมันมีโอกาสที่ผิดเพี้ยนได้ครับ คุณหนึ่งแนะนำให้ทำแบบนี้ กดโยกปิดเวลาตัวนี้ครับ โยกปิดแบบนี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้เซตตั้งค่าเวลาแบบกำหนดเองของเรานะครับ กดเข้าไปครับ แล้วเราก็เลือกครับ เลื่อนตามวันเวลาให้มันตรงกับวันที่และเวลาปัจจุบันณเวลานี้นะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อน พอเลื่อนตั้งให้ตรงเสร็จปุ๊บนะครับ สมมุติว่าคุณหนึ่งตั้งตรงเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ พอตั้งตรงเสร็จปุ๊บ ท่านผู้ชมก็กดออกมาได้เลย ถ้ามือถือยี่ห้อรุ่นอะไรมีให้เซฟก็กดเซฟนะครับ กดออกมา พอกดออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ให้กดปัดอะไรต่างๆออกไปให้หมดเลยก่อนนะครับ พอปัดแบบนี้เสร็จให้เรากดเข้าทดสอบที่แอป YouTube หรือเข้าไปทดสอบที่แอปอะไรที่เรามีปัญหาอยู่ครับ เราเข้าไปแล้วมันใช้เน็ตไม่ได้ครับ เราก็ไปทดสอบดู ไปที่ Play Store ก็ได้แบบนี้ครับ หรือจะไปที่ Facebook ของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเซตตั้งค่าวันที่เสร็จปุ๊บ แล้วมันใช้งานได้แล้วนะครับ ครูหนึ่งแนะนำอย่างนี้ ให้เราย้อนกลับไปที่การตั้งค่าใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วไปที่วันเวลาของเครื่องเรานะครับ กลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง วันเวลา ให้เราไปเปิดตัวนี้ เวลาที่จัดเตรียมเครือข่ายตัวนี้ครับ เมื่อเวลาที่เราถูกตั้งสมบูรณ์แล้ว คือเข้าใช้งานได้แล้ว เราก็ไปโยกเปิดให้เป็นอัตโนมัติแบบนี้ไว้นะครับ เพื่อว่ามันจะได้มีการอัปเดตวันเวลาโดยอัตโนมัตินะครับทำไม ก่อนหน้านี้มันถึงไม่ยอมอัปเดต อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ บั๊กอะไรต่างๆ ในการใช้งานของเรา ดังนั้นเราก็มาบังคับปิดเพื่อตั้งเวลาของเราเองก่อน แล้วก็ออกไปดู ถ้าใช้งานได้สมบูรณ์แล้ว เราค่อยกลับเข้ามาแล้วก็โยกเปิดแบบนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าใครเปิดแบบนี้แล้วก็ยังใช้งานไม่ได้ ก็ไม่ยากครับ เราก็มาเลือกให้มันเป็นแบบเลือกเอง แล้วก็ใช้แบบนี้ไปตลอดก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ให้ดีครูหนึ่งก็อยากจะให้เปิดเป็นอัตโนมัติแบบนี้ไว้นะครับ เพราะมันจะอิงกับเวลาในสัญญาณเน็ตที่เราใช้งานอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถกลับเข้าใช้เน็ตได้ตามปกติแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ